สวัสดีค่ะจากเพจที่ดินสวย789นะคะ วันนี้หนูนาก็ยังอยู่ที่โครงการบ้านสวนคลอง14นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะที่เราจะเปิดขายวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะที่ดินของเราห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามายังแปลงที่ดินนะคะเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะและตอนนี้หนูนานะคะก็ยืนอยู่ในโซน B นะคะวันนี้จะมา พาลูกค้านะคะพาชมโครงการนะคะในโซน B นะคะที่เราจะเปิดขายนะคะ ด้านหลังทั้งหมดนี้นะคะเป็นโซน B ทั้งหมดเลยค่ะตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะขายนะคะทั้งหมด8แปลงนะคะในโซนนี้นะคะเนื้อที่อยู่ที่485 ตารางวาค่ะราคาเริ่มต้นนะคะ 4,700 บาทถึง 5,900 บาทนะคะ ก็ถ้าดูจากบรรยากาศที่นี่นะคะเหมาะกับการเกษตรจริงๆนะคะเพราะว่าดินที่นี่นะคะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะลูกค้าที่หาที่ดินนะคะแนวบ้านสวนเกษตรนะคะก็จะบอกว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วจะเปิดให้ลูกค้านะคะเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะวันที่ 26-28 นี้นะคะ แล้วก็เปิดจองนะคะ หรือขายนะคะวันที่ 29 และก็ 30 นะคะทั้งหมด 2 วันนะคะ ในโซนนี้นะคะโซน B นะคะจะอยู่ทิศตะวันออกของโครงการนะคะตรงนี้ ค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะ รอบๆโซน B นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทีเดียวนะคะก็พยายามเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จนะคะก่อนวันที่ 26 นี้นะคะ ตรงนี้เป็นแปลง B7 นะคะตรงนี้ ที่หนูนายืนอยู่นี้นะคะเป็นแปลง B7 ค่ะ ตรงนี้ก็แปลงนี้ก็สวยนะคะแปลงนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นแปลงที่ติดถนนนะคะ เส้นหลักนะคะก็จะมีแปลง B5 นะคะ B7 แล้วก็ B8 นะคะทั้งหมด3แปลงนะคะตรงนี้ สำหรับแปลง B8 นะคะ แปลงนี้ก็สวยนะคะเพราะว่าติดถนน2ด้านเลยค่ะตรงนี้ เนื้อที่ก็485 ตารางวานะคะเท่ากันทุกแปลงนะคะในโซนนี้ ค่ะแปลงนี้ B8 นะคะติดถนนนะคะเส้นหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ติดถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะแปลงนี้แนะนำเหมือนกันนะคะแปลงนี้ ใกล้นะคะก็มีเสาไฟฟ้านะคะน้ำประปานะคะตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ที่นี่นะคะทำเลถือว่าดีมากๆนะคะอยู่ใกล้มสวองครักษ์นะคะใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะวิทยาลัยเซนต์เทเรซ่านะคะแล้วก็ตลาดต้นไม้นะคะที่นี่นะคะ ก็เงื่อนไขค่ะสามารถซื้อสดนะคะหรือผ่อนนะคะได้ทุกเงื่อนไขเลยค่ะวันที่ 29 และ 30 นะคะที่เราจะเปิดขายนี้นะคะสำหรับวันที่ 26 นี้นะคะก็ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะติดต่อเบอร์โทรหนูนามาได้เลยนะคะเบอร์โทร 2424624 นะคะ หรือนะคะ inbox ทางเพจเข้ามานะคะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรากันเยอะๆนะคะที่นี่นะคะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ หนูนาก็ฝากนะคะ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ กดติดตามช่อง YouTube นะคะ ที่ดินสวย 789 นะคะ by หนูนาด้วยนะคะ ใครเจอหนูนาคนนั้นโชคดีนะคะ วันนี้หนูนาก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ